สื่อต่างประเทศรายงานว่าพี่ชายของนักแสดงสาวยูจูอึนได้อัปเดตข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอ ระบุว่ายูจูอึนเสียชีวิตลงแล้วในวันที่ 29 สิงหาคม และพิธีงานศพจะมีขึ้นในวันที่ 31 สิงหาคมนี้ เธอได้เขียนข้อความถึงคนในครอบครัวว่าขอโทษที่จากไปก่อน เธอจะเฝ้าดูทุกคนได้โปรดอย่าร้องไห้ มันไม่ดีต่อสุขภาพ เธอไม่ได้รู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจจากไป เพราะคิดไว้นานแล้ว พร้อมทั้งขอบคุณครอบครัว เพื่อนๆ และทุกคนที่รักและเอ็นดูเธอ มันเหมือนเป็นพลังและสร้างเสียงหัวเราะให้กับเธอ เธอคิดว่าตัวเองได้ใช้ชีวิตอย่างประสบความสำเร็จแล้ว เพราะได้เก็บเกี่ยวความทรงจำที่ยากจะลืมเลือนไปจนจบ ขอบคุณที่เข้าใจและทนอยู่กับเธอ ขอโทษที่ไม่สามารถแสดงออกได้มากกว่านี้ แต่หวังว่าพวกคุณจะเข้าใจ และสำหรับทุกคนที่รู้จักเธอ โดยเฉพาะอาจารย์ที่เคารพ ขอบคุณมากๆที่สอนอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับการใช้ชีวิต และทิ้งท้ายไว้ว่าเธอรักพ่อและแม่ได้โปรดอย่าร้องไห้ ทั้งนี้ยูจูอึนเป็นนักแสดงสาวชาวเกาหลีใต้ ที่เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2538 มีผลงานการแสดงในซีรีส์ Big Forest ทางช่อง TVN ปี 2018 และปรากฏตัวร่วมแสดงในซีรีส์โชซอน Survival ทางช่องทีวีโชซอนในปี 2019 ซึ่งหลังจากที่ข่าวน่าเศร้าดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ทั้งแฟนคลับและชาวเน็ตต่างก็ร่วมไว้อาลัยแสดงความเสียใจกับการจากไปของเธอเป็นจำนวนมาก